Pet Tourism เทรนด์ท่องเที่ยวพร้อมสัตว์เลี้ยงสุดรักมาแรง นอกจากกระแส Pet Parent ที่เจ้าของต่างยินดีจ่ายเงินเพื่อสัตว์เลี้ยงที่กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นแล้ว ก็ยังมีกระแส Pet Tourism หรือการท่องเที่ยวพร้อมสัตว์เลี้ยง เป็นรูปแบบการท่องเที่ยวใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นในหมู่ผู้มีสัตว์เลี้ยง ซึ่งทำให้เจ้าของอยากพาสัตว์เลี้ยงของตัวเองออกไปท่องเที่ยว เพื่อทำกิจกรรม และใช้เวลาพิเศษร่วมกันกับสัตว์เลี้ยงของตนเองมากขึ้น ส่งผลให้มีธุรกิจจำนวนไม่น้อยกำลังปรับตัว และมีบริการด้าน Pet Tourism มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ร้านอาหาร หรือการขนส่ง ถือเป็นโอกาสและความท้าทายให้กับกลุ่มผู้ประกอบการในอนาคตอย่างมาก ทั้งนี้แนวทางการดึงดูด Pet Tourism ควรมีการบริการที่ได้รับมาตรฐาน มีกฎระเบียบ มีค่าบริการและการออกข้อกำหนดของสัตว์เลี้ยงให้ชัดเจน ยุติธรรม จะได้เกิดการเติบโตแบบยั่งยืน และตอบโจทย์ผู้บริโภคในอนาคตค่ะ